จ่าบอยนะครับพี่น้องวันนี้คือเปลี่ยนสภาพนะพี่น้องเต้นเล่นโชว์นะวันนี้ปกติคือจ่าบอยเองเนี่ยจะเป็นคนที่ดุๆนะพี่น้องแบบคนที่พูดกูมึงนะแต่วันนี้อารมณ์ดีเพราะว่าเนื่องจากเขาจะได้รับการรักษานะพี่น้องอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชนะพี่น้องอยู่ในกำปงจามนะพี่น้องเนาะซึ่งจะเป็นการรักษาฟรีเนื่องจาก อยู่เคียงข้างสมเด็จเดโชฮุนเซนนะพี่น้องวันนี้ออกมาเต้นเล่นโชว์เนาะไอ้บ้าเอ้ยนะพี่น้องที่ว่าจ่าบอยเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะพี่น้องบอกว่าเลยสติไม่ค่อยดีนะเพราะว่า สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงนะเขาออกมาพูดตลอดเนาะอย่างศพทหารเนาะอยู่ในภูมะเขือก็บอกว่าของทหารไทยศพทหารไทยเนาะ ภูมะเขือก็บอกว่ายึดได้แล้วเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงวันนี้คือทางโรงพยาบาลนะพี่น้องติดต่อมาว่าจะเอาไปรักษาเนาะวันนี้เขาจะได้ ยากินแล้วพี่น้องถือว่าเต้น ทำเต้นเล่นโชว์นะพี่น้องโอ้โหเนาะถือว่าหลังจากที่บอยอดก็พูดเล่นๆนะพี่น้องวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะพี่น้องถือว่าเขาจะเอาไป รักษาไปบำบัดนะพี่น้องเพราะว่าจ่าบอยเนี่ยเป็นคนที่ เป็น เขาเรียกว่า เป็นคนบ้าแหละพี่น้องเนาะเป็นคนบ้าแหละที่แปลว่า สติไม่ค่อยสมบูรณ์นะพี่น้องเพราะฉะนั้น ทางโรงพยาบาลติดต่อมาวันนี้คือดีใจนะพี่น้องดีใจ ดีใจนะครับพี่น้องก็เลยเต้นเล่นโชว์นะเพราะฉะนั้นวันนี้คือเป็นวันดีของแกนะแต่บอยอดเชื่อนะว่า จ่าบอยเนี่ย จะอยู่เคียงข้างฮุนเซนเพราะว่าจะได้สิทธิพิเศษนะพี่น้องสิทธิพิเศษแล้วคนไทยคิดว่าไงเนาะจ่าบอยเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะจ่าบอยเนี่ยพี่น้องเนาะถือว่าเป็นอาการหนักแล้วนะก่อนหน้านี้ก็คือปกป้องฮุนเซนเนี่ยพี่น้องจนได้ดีนะพี่น้องจนได้ดีจนเขาจะไปรักษาพยาบาลให้บอยอดเชื่อนะว่า คนไทยก็คิดเหมือนกันว่าจ่าบอยมันเป็นบ้าไหมแต่วันนี้ก็มาถึงนะพี่น้องเนี่ยเขาจะได้ไปรักษาพยาบาลวันนี้เขาเต้นเล่นโชว์นะพี่น้องเต้นเล่นโชว์เนาะโอ้โหพี่น้องเยาะเย้ยถากถางนะพี่น้องนี่พี่น้องนะ เขาดีใจนะพี่น้องดีใจถือว่าทุกคนดีใจกับจ่าบอยไหมทั้งถ้าหากว่าจ่าบอยเองเนี่ยจะไปรักษานะพี่น้องที่โรงพยาบาลอยู่ในพนมเปญทีแรกจ่าบอยเนี่ยเองจะติดต่อกับโรงพยาบาลไทยนะว่าจะมารักษาที่ประเทศไทยแต่สุดท้ายคือคนไทย ไม่ยอมรับนะพี่น้องไม่เปิดมารักษานะก็เลย จะไปรักษาที่เขมรเองนะพี่น้องโอ้โหนี่คือชีวิตจ่าบอยนะพี่น้องนะมายอดเห็นแล้ว